พนักงานพนักงาน
เดี๋ยวนะพี่หาลวด
อะไรกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กนะคะอันนี้ ที่วางเรา
เรื่องนี้
พนักงานใส่ใส่น้ำ เก้าอี้เก้าอี้ นี่นะทุกคนที่วาง
มันโดนมือคนจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
ที่วางรีโมท
เป็นอยู่ เป็น
ยานี่นะ
อืม
ที่บ้านน้ำเปล่ามาดิ
อืมน้ำเยอะแยะน้ำเหมืองนะ ตักขึ้นมาครับ ฉีดยาฆ่าหญ้า นี่เก้าอี้เรา
เท้า ล้างมือแล้วใส่ถุงมือ ที่จะไม่กัดร้าน
เก้าอี้เรานะคะเก้าอี้เรา เก้าอี้เราจ้าสีสดใสนะคะ อันนี้ที่วาง
ข้างไหนเป็นยาบ้าง
เราจะฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ
ล้างเลยล้างแล้วเช็ดมือแล้วใส่เลย
ให้เขา
เอาอยู่ไหนอะ น้ำอะ
นั่นนั่นนะควัก
ไอ้ถังเงิน มาอยู่นี่กัน เนี่ย คนบังคับ คนบังคับโดน
เนี่ยหน่อยเดียวเองเนี่ยก็พอแล้ว นี่มันใส่ไม่เป็นแล้วเนี่ย
เก้าอี้คนละตัว เก้าอี้คนละตัวเลย ไปไหนแล้วลูกหมา